กัปปะพายน้ำที่หน้าเหมือนกบตัวเหมือนเต่าแถมชอบลากคนลงไปในน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยระวังอะไรวะ
น่ากลัวด้วยเนี่ย
เออ
แล้วมันอยู่ในน้ำอย่างนี้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันกัปปะปะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนอนเฮ้ยกระป๋าเฮ้ยไอ้ดอนไอ้ดอน
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกัปปะได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากัปปะที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อกัปปะจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกัปปะมาเว้ยฮะกัปปะวะมันเป็นผีญี่ปุ่นปะ
ที่มันหน้าเหมือนเต่าไง
งั้นกูรอไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีร้ายที่คอยแอบซ่อนตัวอยู่ในผิวน้ำเพื่อดักรอเหยื่อ คือมันชอบอยู่ในน้ำใช่
ก็ใช่ไงแบบมุดน้ำรออย่างเงี้ยเปล่า
งั้นกูลองไปดูแล้วมีตัวอะไรบ้างอ่ะคือตัวแรกเนี่ยเฮ้ยมันก็กัปปะเหมือนกันหมดเลยนี่หว่าเห็นปะ
เออ
เออแล้วมึงดูดิข้างหลังมันเป็นกระดองเต่าใช่ไหม
เออข้างหลังมันเป็นกระดองเว้ย
เออแล้วบนหัวมีอะไรด้วยวะเนี่ย
จานไง
ฮะจานเหรอวะ
เออมันจะมีน้ำข้างในอ่ะแบบถ้าน้ำมันหมดมันก็จะอ่อนแรงไงแต่ถ้ามันมีน้ำเยอะมันก็จะแข็งแรง
อ๋อแล้วมึงจะเอาตัวไหนอ่ะมึงดูดิมันก็เหมือนกันหมดเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ว่าตัวแรกอะดูโหดสุด
ตัวแรกเหรอ
อืม
เออว่ะมึงดูดิแต่ตัวนี้ไม่โหดไง
ไม่โหดตัวแรกโหดกว่า
เงินก็เอาตัวนี้แล้วกันกัปปะพายน้ำที่หน้าเหมือนกบตัวเหมือนเต่าแถมชอบลากคนลงไปในน้ำเฮ้ยโอ้โห ดูดิหน้าเหมือนกบตัวเหมือนเต่าเหรอวะ
แถมมีจานอยู่บนหัวอีก
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกัปปะไปที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15 นาทีงั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่ากัปปะเนี่ยมันอาศัยอยู่ในไหนวะ
ก็อยู่ในน้ำไง
ในน้ำเหมือนในคลองอะไรอย่างงี้ปะ
เออ
และคือมันชอบลากคนลงไปในน้ำเหรอ
ก็ใช่มันชอบกระชากลงไปเลย
โหน่ากลัวว่ะอย่างเงี้ย
แล้วยังไงอะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
ฮะ อีเมลเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยตอนนี้มันส่ง location มาแล้วว่ะงั้นไปเลยดีกว่าปะ
ก็ไปเลยดิเร็วๆ
งั้นไป เร็วๆเลยที่มันเป็นไงวะกัปปะเนี่ย ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังอะไรวะ ลื่นอะไรเนี่ย
น้ำอะไรวะ
อุ้ย เฮ้ยน้ำ
ไรนี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแตงกวา
คุณชอบกินเหรอ
เออของชอบมันเลย
มันเข้ามาได้ไงวะ ฮะ
ก็นั่นน่ะดิกูว่าเรารีบไปกันดีกว่า
ไป เฮ้ยเตยมันใช่ที่นี่เหรอวะ
เอองั้นเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดู
ฮะ
GPS ก่อน
เร็วๆเลย
เฮ้ยจอดเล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 ยตรงนี้แหละตรงนี้เลย
เฮ้ย อะไร เฮ้ย นี่มันคลองเลยนะ
ก็เออเนี่ยแหละ
โอ้โห มันพาเราขับเข้าคลองเลยเหรอวะ
เฮ้ยหรือว่ากระเป๋ามันจะอยู่ที่นี่วะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงกูขอไฟฉายก่อน
ส่องดูดิส่องดูดิ
เฮ้ยเตยมึงดูนี่ดิ
เฮ้ย
เรือปะเนี่ย
เรือใครเขามาจอดแถวนี้วะ
ก็น่าดิวะ แล้วผูกเชือกไว้ด้วย
เอาไงอะ
เฮ้ย แล้วมึงดูน้ำดิ ที่เนี่ยนะจะมีกัปปะ
ว่ากระเป๋ามันจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
เหรอวะ
งั้นเราก็ลองยืมเรือดีปะ
เรือใครก็ไม่รู้นะ
เออก็ยืมก่อนเดี๋ยวก็เอามาคืน
เอองั้นก็เอางั้นแหละ
ลงไปเลยลงไปเลย
มึงพายเรือเป็นปะ
พายไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
พายไม่เป็นเลยอ่ะ แล้วมึงเป็นไหม
กูว่าพอพายเป็นอยู่นะ
อ่ะมึงลงเลยมึงลงเลย
ให้กูลงก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยว เอามึงจับเชือกไว้ เอามึงมา เฮ้ย
โอ้
เป็นไง
โอ้ยกลัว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 
ลำบากอยู่นะเอาตรงอ่ะ
กลัวพายเลยพายเลย
ฮะ
กูเสียวมัน คว่ำว่ะ
พายเลยเหรอ
เออ
โอ้โหเตยโอ้โหเดี๋ยว
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห แล้วมึงจะพายให้กูพายไปไหนอ่ะ
พายไปฝั่งนู้นน่ะน่ะ
เอ้าฝั่งนู้นเหรอ
โอ้โหแล้วอย่างมืดอ่ะ
โอ้โหแล้วมึงดูดิ โคตรมืด โอ้โห
ไงวะ มืดจัดเลย
ก็น่าดิวะ น่ากลัวด้วยเนี่ย
เออ
แล้วมันอยู่ในน้ำอย่างนี้ด้วย แล้วถ้ามันจับกูลงไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูว่ามันไม่น่าจะอยู่มั้งตอนเนี้ย
ฮะ
ว่าเราพายไปตรงนั้นก่อนละกันฝั่งนั้นอะ
เออ เฮ้ยเตยมึงรีบขึ้นมาเลย
โอ้โหโคตรลำบากเลยอุ้ย
เนี่ยโอ้โหงั้นเดี๋ยวกูมาเชือกไว้ก่อน
มัดเลยมัดเลย
โอ้โหทำไมมันลำบากจังวะ
ผูกเรือไว้ผูกเรือไว้
เฮ้ย
เดี๋ยวลอยไป
กัปปะมันอยู่ตรงนี้จริงเหรอวะ
กูว่าน่าจะอยู่นะ
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงใครปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองเดินไปดูดิลองเดินไปดูดิ
มีคนอยู่อีกเหรอวะแถวเนี้ย
ใช่เหรอแถวนี้มันจะมีคนเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยเตยนั่นไง
แล้วร้านนี้อร่อย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
อร่อยชิมดู
ใครวะน่ะ
อร่อยไหมล่ะ โคตรแซ่บ เออ
เฮ้ยสามคนว่ะ
ร้านนี้กูบอกแล้วอร่อยลูกชิ้นน่ะกินดิโคตรอร่อยบอกเลยน้ำจิ้มร้านเนี้ย
เฮ้ยลองเข้าไปใกล้หน่อยดิ เบาๆนะ
เบาๆเบาๆเบาๆ
เฮ้ย
เออวันนี้ได้ กูได้ยินข่าวเขาคุยเรื่องกัปปะกันด้วยว่ะไม่รู้แถวนี้มีป่ะนะ ไม่เคยเด็แล้วมึงเคยไหม
เฮ้ย กัปปะว่ะ
เออ
คุยเรื่องกัปปะกันว่ะ
วันนี้กูเตรียมแตงกวามาล่อมันด้วย
เฮ้ยมันคุยเรื่องกัปปะว่ะ
เออ
เฮ้ย
กัปปะอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมันโยนแตงกวาลงไปเว้ย
ใช่หรอ
เออเฮ้ยดูดิ
มันลอกกัปปะไงเตย
เออมันเอาแตงกวามาล่อเว้ยเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย แล้วเอาไงอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เตยนั่นกัปปะปะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยน็อตเฮ้ยกัปปะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันกัปปะตัวจริงปะน่ะ
เฮ้ยไอ้คนนั้นมันโดดลากลงไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีเรื่องดีกว่า
เฮ้ยไอ้เตยมึงดูดิ
ไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยแล้วไอ้นอน
อะไรวะมึงดูในน้ำดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอาไงไอ้เตย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าจะลากมันลงไปอีกคนนึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นอนเฮ้ยเฮ้ย
มึงดูดิ เฮ้ยเตยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยมันกระเป๋าเล่นงานแล้วไงดีวะ
เอาไงดีอะ เอาไงอะ
ว่าหนีดีกว่าเราหนีดีกว่า
นั่นเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยน่ะ
เฮ้ยไอ้นอนว่าอยู่ไม่ได้แล้วไอ้นอน
มันกลัวหนีดีกว่าไป
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วเลย
แล้วเราผูกเรือไว้ด้วยนะไอ้เตย
เออเร็ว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 
จะไหวเหรอ
เฮ้ยเร็วระวังระวัง เร็วเร็วไอ้น็อตอย่าเรือเร็วเร็วดิ
เตยเร็ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเรือมาเร็ว เร็ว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 
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
มึงดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้น็อตเร็วเร็วไอ้น็อต
เตย ดูดิ
ไอ้น็อตพายเร็วเร็ว
กูพายแล้ว
เฮ้ยไอ้น็อตเร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้เตยเร็วรีบไป
ไอ้น็อตเร็วไอ้น็อตเร็วไอ้น็อตเร็วเร็วกระเป๋ามันจะมาแล้วไอ้น็อต
เฮ้ยเตย ช่วยเขาพายดิ พายเร็ว
เฮ้ยไอ้น็อตเร็วเร็วไอ้น็อต กระเป๋ามันจะมาแล้วไอ้น็อตเร็ว
ใจแล้ว
เร็วไอ้น็อต
เฮ้ย
กระเป๋ามันจะมาแล้วเฮ้ยไอ้น็อตกระเป๋ามา
เฮ้ยเตย
เฮ้ย
ทำไมเรือสั่นอ่ะ
ไอ้น็อตเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อตกระเป๋า
เตย
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยเตยเตย
ไอ้น็อตไอ้น็อต
เฮ้ยไอ้เตยช่วยด้วยเตย
เฮ้ยไอ้น็อต เฮ้ยไอ้น็อต ไอ้น็อตไอ้น็อตมึงขึ้นมาดิไอ้น็อต ไอ้น็อต เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยมันเดินไอ้เด็กสามคนนั้นลุ่มแล้วเร็ว
เอาไงดีอะ
เออมึงขึ้นมาก่อน
เตยและน้ำยังเหม็นน่ะ
เอ้ยระวังนะระวังเดี๋ยวเรือล่ม
ได้ปะวะ ฮะ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะเฮ้ยไอ้น็อตเฮ้ยนะเฮ้ยจมจมไอ้น็อตจม ไอ้เหี้ยจมจมจม จมหนี